สวัสดีเจ้า สวัสดีกู้คนนะเจ้า วันนี้ก็มาพบกับช่องสามพี่น้องสไตล์บ้านๆแหมแล้วนะเจ้า ช่วงนี้ก็คือ วันนี้ก็คือมาอู้มา มาอู้มาคุยกับผู้คนดีกว่านะเจ้า พอดีช่วงนี้น้องก็เลยไม่ได้กินไม่ได้หยังแล้วนะเจ้า ช่วงนี้ก็คือห่างหายไปเหมือนกันนะเจ้า ก็เลยส่วนมากจะได้ลงก็คลิปสั้นอย่างนี้มากกว่านะเจ้า เปิ้นฮ้องประมาณว่าลงคลิปช็อตนี่นะเจ้า คลิปยาวคลิปหยังก็จะบ่ค่อยมีนะเจ้า เพราะว่า จะมากินอะหยังก็บ่ได้กินแล้วเจ้า เพราะว่าช่วงนี้มันปวดฟันนะเจ้า <laughs> ปวดฟันตังในนะเจ้า ก็เลย จะกินอะหยังก็เหมือนมันกินบ่เต็มตี้อย่างเงี้ยเจ้า ก็เลยบ่ได้มากินอะหยังนะเจ้า ก็เลยมาอู้กับผู้คนดีกว่าเนี่ยนะเจ้า กว่าผู้คนจะลืม <laughs> กว่าผู้คนจะลืมน้องนะเจ้า จากแต่ก่อนน้องก็อู้เกี่ยวกับเปิ้นฮ้องว่าการทำงานเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับการงานที่น้องทำนะเจ้า อู้เกี่ยวกับไฮ่กับสวนนี่นะเจ้า เพราะว่าน้องก็มีอยู่แต่อี้นะเจ้า ที่ทำชีวิตประจำวันของน้องนะเจ้า ช่วงวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เออ วันจันทร์ถึงวันเสาร์นี่ก็คือ อยู่ตี้เยียะก๋านนะเจ้า ไปทำงานประจำนี่นะเจ้า ก็อยู่ตี้ก๋าน ไปทำงานก็คือเปิ้นฮ้องว่าเวลาเข้าแปดโมงเช้าออกห้าโมงเย็นนี่เนาะ ประจำมานะเจ้า ไปเยียะก๋านแปดโมงแม่เจ๊า ห้าโมงแม่แลงก็เลิกไอ้นะเจ้า ก็ปิ๊กมาบ้าน ก็บ่ได้ไปไหนนะเจ้า เพราะน้องเปิ้นฮ้องว่าจะได้ เปิ้นฮ้องก๋านงานตังบ้านก็นักไอ้นะเจ้า ค่ำมาก็ลูกก็เต้าแหม ลูกก็น้อยนะเจ้า ยอแยยอแยอย่างกับหมูผีบ่าวนะเจ้า บัดเดี๋ยวนี้ยิ่งใหญ่ก็ยิ่งแบบ เปิ้นฮ้องว่า อู้บ่ค่อยฮู้เรื่องติ๊กๆนะเจ้า งอแงตลอดนะเจ้า อะหยังก็บ่ยอม อะหยังก็บ่เอานะเจ้า ทำกับข้าวแหมอย่าง จะกินแหมอย่างเนี่ยนะเจ้า ประมาณเนี้ยเจ้า ก็คือ มันก็เยียะหื้อเฮาอารมณ์เสีย เยียะหื้อเฮาแบบ เปิ้นฮ้องว่าจะได น้องตั้งใจทำกับข้าวหื้อเปิ้นแหมอย่าง แต่เปิ้นบ่กิน เปิ้นจะกินแหมอย่างเนี่ย ประมาณเนี้ยเจ้า คือความตั้งใจตี้แม่เยียะหื้อลูกกินเนี่ยนะเจ้า ก็สรรหาสิ่งดีๆ สิ่งลำๆมาหื้อกินบ่กิน บางเตื้อนี่ต้มซุปต้มหยังหื้อกินแบบ ทำแบบสุดฝีมืออย่างเฮาเนี่ยนะเจ้า เต็งทำหื้อกินนะเจ้า บ่เอา จะกินไข่ดาว เอ้ย บ่ฮู้จะว่าจะใดแล้วนะเจ้า มันก็ อู้บ่ถูกเนาะ ละอ่อน <laughs> ละอ่อนมันก็มีหลายแบบหลายแนวนะเจ้า เปิ้นก็ฮ้องว่าเป็นวัยทองของละอ่อนเนี่ยเจ้า เป็นช่วงๆ ก็เป็นวันวัยทองเป็นช่วงๆ ก็คืออาการของละอ่อนก็จะมีหลายแบบนะเจ้า จะเป็นประเภทตี้แบบ เปิ้นฮ้องว่าต๋ามช่วงอายุวัยเปิ้นนะเจ้า ถ้าขึ้นแหม ปีก็จะเป๋นวัยทองแหมปี ประมาณเนี่ยเจ้า คือมาละอ่อนนี่ก็เหมือนคนเฒ่าเหมือนกั๋นนะเจ้า คนเฒ่าก็จะเป๋นวัยทองของคนเฒ่านะเจ้า ละอ่อนก็จะเป๋นวัยทองของละอ่อน มันก็จะแตกต่างกั๋นออกไปนะเจ้า วัยทองละอ่อนก็คือก๋านเปลี่ยนแปลงความคิด พฤติกรรมของละอ่อน ก๋านแสดงออก เปิ้นฮ้องแบบมันมีหลายอย่างเนาะ กำอู้กำจ๋าก็จะเปลี่ยนแปลง เพราะว่าละอ่อนไปโฮงเฮียนนะเจ้า ไปอยู่กับเปื้อน อย่างลูกบ่าวน้องนี่แหมก็แบบอยู่กับบ้านค่ะ ก็คือเปิ้นฮ้องว่าเปลี่ยนแปลงกำอู้กำหยังหลายอย่างเนี่ยเจ้า คือจะติดกำอู้จากเปื้อนหยังมาเนี่ยเจ้า แต่ก็บ่ถือว่าเป๋นกำตี้มันหยาบคายหรือรุนแรง ก็คือเป๋นเปิ้นฮ้องว่าสำเนียงนี่เนาะเจ้า สำเนียงก๋านอู้ก๋านจ๋า ก็ไปแต่แหมหมู่บ้านเนี่ยประมาณเนี่ยเจ้า ก๋านสำเนียงก็คือบ้านเฮาจะอู้สั้นๆ ก้อมๆ แหมบ้านเปิ้นก็จะอู้ แหมหมู่บ้านเปิ้นก็จะอู้แบบเน่อๆ ยืดๆ อย่างเงี้ยประมาณเนี่ย ลูกบ่าวน้องก็จะได้แบบประมาณว่า น้องเขาจะอู้แบบก้อมๆ สั้นๆ ประมาณเนี้ยเจ้า แต่หั้นจะอู้เน่อๆ ป๋อ อย่างเงี้ย ประมาณแบบเปิ้นจะอู้ยาวๆ เน่อไปเหียนะเจ้า <laughs> อันนี้ก็คือมันก็เป๋นความน่าฮักของละอ่อนนะเจ้า ความน่าฮัก แต่ก็ยังดีนะเจ้า ตี้ถือว่าละอ่อนเขามีความกล้าแสดงออก ก็คือตี้เขาทำก็เพื่อเรียกร้องความสนใจ๋จากป้อจากแม่จากอ้าย เงี้ยประมาณเนี้ยเจ้า ก็คือความอยากเอาชนะของละอ่อนตวยเจ้า คือแบบอยากได้ก็ต้องได้ บ่ได้ดังใจ๋ก็ร้องไห้งอแงไห้ติ๊กๆ นะเจ้า มันก็เป๋นช่วงเนี้ยเจ้า ละอ่อนนะเจ้า เดี๋ยวถ้าเปิ้นใหญ่ขึ้นอย่างดีขึ้น เปิ้นก็คงจะดีขึ้นนะเจ้า ก็คือสิ่งตี้ชอบ เปิ้นชอบเล่นแบบอิสระ ชอบเล่นขี้ฝุ่นขี้ดินเนี่ยนะเจ้า <laughs> ลูกคนน้อยของน้องนะเจ้า ถ้าเป๋นอ้ายเปิ้นสองคนก็คือชอบอยู่เงียบๆ ก็คืออยู่แบบ ก็คือเปิ้นเปิ้นจะใด เปิ้นเป๋นคนเรียบร้อยเนาะเจ้า เป๋นลูกบ่าว เป๋นลูก เป๋นป้อจายนะเจ้า แต่เป๋นคนตี้แบบแบบบ่ชอบหยังตี้เสียงดัง จะไปเรียบร้อยหน่อย แต่เฮาก็บ่ฮู้นะ เวลาอยู่กับเปิ้นกับฝูง เปิ้นก็จะไปต๋ามแบบของเปิ้นเนี่ยนะเจ้า แต่อยู่บ้านนี่เปิ้นก็จะเป๋นคนเรียบๆ บ่อู้นัก บ่อู้ย่อย จะมีก้าน้องเปิ้นนะเจ้า ปากนัก ปากย่อย อู้ย่อย อย่างประมาณเนี้ยนะเจ้า ก็บ่ฮู้ว่าบ้านอื่นจะเป๋นอย่างบ้านน้องพ่องก่อนะเจ้า บ้านน้องนี่มีลูกป้อจายสามคนนะเจ้า น้องมีลูกบ่าวสามคนนะเจ้า นิสัยก็จะแตกต่างกั๋นหมดเลยนะเจ้า คน คนอ้ายกับคนก๋างเงียบๆ ขรึมๆ อ่ะ คนน้อยนี่ลึก ลึก ฮ้าย เปิ้นฮ้องว่าจะใด ลึก ฮ้าย อู้ย่อย อู้แย้ม อะหยังก็บ่ฮู้อะเจ้า อู้ได้ตลอดเวลา แทบจะบ่ยั้งนะเจ้า อันนี้ก็เสียงดังเล่นอยู่ก้าล่างคนเดียวนะเจ้า <laughs> อ้ายเปิ้นก็เงียบ อ้ายเปิ้นก็เล่นคอมเล่นหยังเปิ้นนี่นะเจ้า อันเปิ้นใหญ่แล้วนะเจ้า อันนี้ก็คือมันเป๋นช่วงอายุของแต่ละคนแต่ละวัยนะเจ้า อย่างน้องก็คือใหญ่แล้ว วัยทำงานหยังแล้วก็คือตั้งใจ๋ทำ ทำงานหาเงินเนี่ยเจ้า เอามาไว้ใจ๊จ่ายในครอบครัวอย่างประมาณเนี้ยเจ้า เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างในปัจจุบันนี่ก็คือเงิน เงินทั้งนั้นนะเจ้า อะหยังก็คือทุกวันนี้ก็คือน้องจะทำทุกอย่างตี้มาทำหื้อเฮาได้เงิน ทำหื้อเฮามีเงิน อย่างแต่ก่อนนี่น้องก็คือทำหลายอย่าง อย่างเหมือนกั๋นนะเจ้า น้องจะ เปิ้นฮ้องว่า โพสต์ขายของออนไลน์ หยังออนไลน์ เปิ้นบ่ได้ว่าเป๋นของตั๋วเก่านะเจ้า คือเปิ้นฮ้องว่าเป๋นตั๋วแทนนะ อย่างประมาณนี้นะเจ้า เป๋นตั๋วแทนของเปิ้น เป๋น เปิ้นฮ้องว่า ได้ส่วนแบ่งตี้ถ้าเฮาขายสินค้าเปิ้นได้ก็ได้ส่วนแบ่งจากเปิ้นนะเจ้า แต่เดี๋ยวนี้ เปิ้นฮ้องว่าเทคโนโลยีนี่มันไปไก๋นะเจ้า ก๋านโพสต์ขายโพสต์หยังมันก็ต้องมีเทคนิค มีอะหยังหลายสิ่งหลายอย่างล่อหูล่อต๋าคนซื้อนะเจ้า อย่างของน้องมันก็เหมือนเก่าเหมือนเดิม หลังๆมาก็ค่อยบ่ค่อยได้ขายหยังแล้วนะเจ้า เงียบ ก็เลยต๋อนนี้ก็คือบ่ได้ขายบ่ได้หยังนะเจ้า บ่ได้ไปเอามาโพสต์ขายหยังนะเจ้า ต๋อนนี้ก็คือ มาทำช่องของ YouTube เนี่ยเจ้า เป๋นช่องสามพี่น้องสไตล์บ้านๆเนี่ยนะเจ้า ก็คือทำไปเรื่อยๆก่อนนะเจ้า ต๋อนนี้ก็ยังบ่ผ่านหยังสักอย่างนะเจ้า ก็บ่มีรายได้ บ่มีหยังสักอย่างนะเจ้า ทำไปเรื่อยๆ ทำไปก่อนนะเจ้า แต่ก็ยังดีนะเจ้า ตี้กู้คนหื้อก๋านสนับสนุน จ้วยกด กดติดต๋ามหยังหื้อน้องนะเจ้า ถ้าบ่มีกู้คนก็คือบ่มีช่องของน้องจ๋นเถิงทุกวันนี้นะเจ้า ทุกวันนี้ก็คือ ถ้ามี เปิ้นฮ้องว่าหยังก่อน่ะ ถ้าน้องมีเวลามีหยังน้องก็จะทำคลิปตี้มันเป๋นประโยชน์ เกิดประโยชน์ หรือว่าตี้ทำหื้อทุกคนสามารถนำไปใจ๊ได้อย่างเงี้ยเจ้า แต่ต๋อนนี้ก็คือ มัน มันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างนะเจ้า ตี้มันทำหื้อติดขัดติดปัญหาอย่างประมาณเนี้ยเจ้า อย่างกับผู้จะทำกับข้าว จะทำกับข้าวทำอะหยังมากิ๋นมาโชว์หยังก็บ่ได้ <laughs> เจ้า ปัญหาก็คือปวดฟันนะเจ้า ปวดฟัน เวลาเคี้ยวเวลาหยังก็บ่ค่อยสะดวกอะหยังเนี่ยเจ้า มันจะทำหื้อก๋านกิ๋นบ่มีอรรถรสอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย ก็เลยกั๋วผู้คนบ่ดูอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยแหละเจ้า ก็เลยบ่ได้ทำนะเจ้า วันนี้ก็มาอู้มาคุยกับกู้คนนักแล้วนะเจ้า ยาวเหมือนกั๋นนะเจ้า กั๋วกู้คนจะเริ่มเบื่อเริ่มก้าย วันนี้ก็มาอู้มาคุยกับกู้คนตะอี้กั๋นนะเจ้า ขอบคุณนักๆนะเจ้า ตี้กดไลก์ กดติดต๋าม กดแชร์หื้อน้องนะเจ้า ขอบคุณเจ้า